ตายบูบไปบูบมาตาลาย
โอ้ย ทำอะไรกันจ๊ะ
กินข้าวเด้อจ้า
อ่ะกินเลยกินเลย
มื้อเช้ามื้อเช้า
ดู มื้อเช้าบ้านสุนารี เราก็จะนั่งกินกันแบบนี้แหละค่ะนั่งกับพื้น โต๊ะกินข้าวมีแต่ว่าเราไม่นั่งนะมันไม่ถนัด
ส่งเขา
อันนี้นะพริกปลาฉลาดละลายอันนู้น เป็นน้ำจิ้มไก่หนึ่ง ไก่นึ่ง ส่วนนี่
มีคนตำน้ำจิ้ม
นี่พี่น้อยนี่พี่น้อย <laughs> คนตำน้ำจิ้มนั่นนี่คนตำน้ำจิ้มไก่ ส่วนอันนี้ไม่ใช่ชามข้าวหมานะนี่ชามข้าวฉันเด้อ อ่ะ เดี๋ยวนะจับดีๆเดี๋ยวจะจับให้อ่ะดูจับเนี้ยระวังโอเคระวังนิ้ว
หนูไปนู่นดีกว่า
ไปทางโน้นเห็น
เอิ้นพี่โทษนะลูก
จะรักกันให้เห็น <laughs> ให้เห็นฉันกินข้าวมานี่นี่ มันอาจจะดู <laughs> อันนี้หัวปีต้มจ้ะฉันก็หั่นผลน่ะคือ
อ๋อ
จับเป็นอันนี้มาแล้วก็เอามีดหั่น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 ใส่นี่เลย
เออนี่ไข่
มันง่ายดีไม่ต้องยาก เดี๋ยวก็แตง
แล้วก็เติมพริกอีกแก
โอ้ยละลายพริกเพิ่มเลย ละลายพริกเพิ่มไม่พอดอก
ฝน
คือกันก็ข้าวหมาไหมล่ะ
ฝน ฝนไม่ค่อยดีปีนี้ น้ำน้อย
ไป นี่แม่มันมีโปรตีน มันเยอะนี่มันเยอะผักเด้อ เข่าไม่ทลายดอก
อย่าตลาดลายตะดอก
สีเดียวกันเลย
ไปสุดท้ายไล่เดียวกันนะนะ ดูคนละขวาหุ่นกินเขาเนี่ย
อันที่สอง
นี่เขาเป็นแม่บ้านนะเมื่อก่อนเขาก็ดูฉันกินข้าวทาง YouTube นี่แหละ
สวัสดีค่ะ
ทีนี้มาอยู่ที่บ้านแล้ว ลูกกับสามีเขาเป็นผัวเขาเป็นหัวหน้ารปภอยู่บ้าน ลูกชายเขาก็อยู่หน้าป้อมเลย เมื่อก่อนเวลาทำกับข้าว แจกรปภก็ สุเขาจะเข้ามาคอมเมนต์โอ้ยวันนี้ลูกชายไม่อยู่อดเลย
กะกลางคืน
กะกลางคืนกลางวันก็ทำลูกชายก็เข้ากลางคืนไงเราทำแจกกลางวันโอ้ยวันนี้ลูกชายอดเลย
วันหลังมาพี่สุก็เอาของไปฝาก
ยังอร่อย ไก่อร่อยไหมลูก
ไก่นึ่ง
อ้าวไม่อร่อยจะตาย
ก็นี่แหละไก่นึ่ง
อืม
นี่อนาคตจะเป็นนักร้องแล้ว
เนี่ยอนาคตเนี่ย
เดี๋ยวจะทำเพลงแล้วเนี่ย
ดังแน่นะ
ปากดีดี ปากเนี่ยเฮ้ย อย่าให้เหลาเลย จะกระไดใครมา ปลาฉลาดมันหอมจริงเนาะ หอม เพิ่มจริงไงลูก ละลายน้ำพริกเพิ่มมาก
เปิ้ลต้องกินเยอะๆไม่ต้องกลัวผอม
เปิ้ลรักษาหุ่นเปิ้ล
มีปลาฉลาดอันนี้มีไหม
มีนะมัน
อันนี้ใช่ไหม
จ้ะ
เอ้ สองถ้วยส่งถ้วยป้าเลย อ่ะ ละลายเพิ่ม ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันเด้อ ช่วงโควิด พริกมันเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวรอเลิกใส่พริกอีก พริกน้อยไม่อร่อย
น้ำปลาร้าอยู่หลังโน่น
นี่ป่ะ
ของชูรส
อะไรนะ
ของชูรสบอก
ไม่ต้องใส่มีหลายฝีมือต้องไม่ใส่ผงชูรส
มีปลาไหลแล้วนะ
ซ้ายซ้ายอยู่ไหนผมยอดนะ
นู่นน่ะไปสูงน่ะ
ยก มา ใส่มะถุงนี่แหละ
ถึงนี่นะ
เทใส่กระปุกไว้ เอาไข่ไหมน้องเอาไข่ไหมลูก เราเป็นคนกินผงชูรส แต่ก็ไม่ได้กินเยอะแยะนะ
มือเลย
มี ซูมหน่อย จมูก ละลายน้ำพริกปลาฉลาดที่สั่งน้ำพริกฉันไปอ่ะ เวลาละลายก่อน เยาะน้ำปลา แล้วก็เยาะน้ำร้อนแค่นั้นพอถ้ากินเผ็ดก็เติมพริกไปอีกเพราะว่า น้ำพริกเราอ่ะป๋า ปลาฉลาดเยอะมาก
ตามพอแล้วเหรอ
ใส่มะขามเปียกจะให้อร่อยไปแล่มแล่มมะขามเปียกนิดนึง สุดยอดเลย มาโรยอีกสักแป๊บ กินเผ็ดเก่งในช่วงนี้ แต่ไม่เค็มนะเพราะว่าเราจางน้ำอุ่น
อ่ะ ใจตรงกันนะเนี่ย
เอาเลยเอาเลย ใครจะมารปภจะมาวน
จะมาหา อยู่ช่วงกลางคืนค่ะช่วงกลางวันนี่นอน ปกติวน 10 รอบอะ
เปิ้ลขอสัก5 บาทมา
สามีเขาวน ตลอดมีเมียงามเนาะ <laughs> ดีเลยอ่ะ บ้านเราปลอดภัย ตลอดเวลา หัวหน้ารปภมาวน 10 ชั่วโมง
3 ชั่วโมง
ทุก3 ชั่วโมงไม่น่าก็ว่ามากกว่านั้น
เป็นไงจืดไหม
แม่ดูเมียว่า
เอาละมา มันถ่ายจะได้กินข้าวอ่ะดีอ่ะ มาไปเลยเด้อค่ะไปเจอกัน